ครับสามร้อยหกสิบครับถ้าครึ่งตัวร้อยแปดสิบบาทครับ
นี่ครึ่งตัวร้อยแปดสิบบาท
ครับผม
คอ คอ คอเท่าไหร่
พอก็มียี่สิบห้าพี่กับสามสิบจ้า
คอยี่ห้าสามสิบ
ครับผม
นี่
จ้าซื้อรถซื้อมากรถมีรถมีแถมพี่
มีแถมนะ
ครับผมพ่อค้าใจดี
แล้วอยู่ในถุงอะไรอ่ะเก้าสิบ
อ่าอ่าครึ่งของครึ่งครับพี่
ครึ่งของครึ่งนะ
กั๊กครับพี่
กักกัก
อันนี้กั๊กครับอันนี้แบนครับอันนี้กลมครับ
อืม โอ้
ถึงก็เมาเลย
มีกักมีกลม มีแบน โอ้ พอดีเลย
ครับผมเมากันทันที
นี่นะดูกันอีกที
ครับพี่ขอแปลงแรกเป็ดจ้าเป็นตัวเป็นครึ่งเลยพี่จ๋าแยกน้ำนะครับน้ำเยอะน้ำน้อยพี่
วันนี้น้ำหอมมากเลยเนี่ย
หอมไหมพี่
หอมหอม
จ้าครับ
มาดูกันครับผม
เรื่องได้ครับได้จ้าออกมาแล้วที่ไปถ่ายลูกชิ้นกระมังใช่ไหม
อืม นี่แสดงว่าลูกชิ้นกะมังกระดังมากเลย
ลูกชิ้นกระดัง
ขายที่นี่วันไหนอะคุณพ่อค้าตลาดนัดวัดสกร
มาวันศุกร์วันเดียวพี่
วันศุกร์กี่โมงกี่โมงอะฮะ
ครับผมอ่าตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงอะพี่ถึงประมาณหนึ่งทุ่ม
อืมสองโมงถึงหนึ่งทุ่มนะ
จ้า เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ตี๋อ้วนครับ
ตี๋อ้วน
จ้า
อุ้ยดังนะเนี่ยตี๋อ้วนอ่ะ
แยกน้ำนะครับ มีคอเครื่องในไส้พี่มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างเนาะเดี๋ยวเราค่อย
ครับผม
present กันเรื่อยๆ
ได้ครับ
วันนี้น้ำหอมมากเลยเนี่ย
หอมไหมพี่
หอมหอม
จ้า ครับ
นี่มีไส้
ครับผมไส้อ่อนพี่แห้งๆไม่ใช่น้ำเลย
อืม นี่ไส้เขาเด็ดเลย
ไส้ล้วนๆพี่ไม่มีน้ำผสม
แล้วนี่มีเครื่องใน
ครับเครื่องในครับถึงตอบตูดพี่จ้า
เยอะแยะเลย ขายยังไงราคาเริ่มต้น
ครับขีดหนึ่งสามสิบบาทพี่ไส้อ่อนขีดละสี่สิบ
อืม
เรียบร้อยครับพี่สามร้อยแปดสิบเออร้อยแปดสิบก็ดีสิ สองร้อยยี่สิบจ้า
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะฮะ
ครับ แปดสิบจ้าสามร้อยนะพันเจ็ดนะ เฮ้ย เออสามร้อยเจ็ดร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมขอบคุณนะครับ จ้า
อ่ะเดี๋ยวมาแนะนำกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ทางร้านเข้าร่วมโครงการด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เป็ดตัวเท่าไหร่คุณพ่อค้า
ครับสามร้อยหกสิบครับถ้าครึ่งตัวร้อยแปดสิบบาทครับ
นี่ครึ่งตัวร้อยแปดสิบบาท
ครับผมครึ่งตัวร้อยแปดสิบ
คอคอ คอเท่าไหร่
คอก็มียี่สิบห้าพี่กับสามสิบจ้า
คอยี่ห้าสามสิบ
ครับผม
นี่
จ้าซื้อรถซื้อมากรถมีรถมีแถมพี่
มีแถมนะ
ครับผมพ่อค้าใจดี
แล้วอยู่ในถุงอะไรอ่ะเก้าสิบ
อ่าอ่าครึ่งของครึ่งครับพี่
ครึ่งของครึ่งนะ
กั๊กครับพี่
กักกักอืมอืม
อันนี้กั๊กครับอันนี้แบนครับอันนี้กลมครับ
โอ้
ถึงก็เมาเลย
มีกักมีกลม มีแบน โอ้ พอดีเลย
ครับผมเมากันทันที
นี่นะ
ครับพี่เขาเป็ดข้างในเป็ดจ้าเป็นตัวเป็นครึ่งมีพี่จ๋า
ดูกันอีกที เลือกได้เลยจ้า
ครับผมตัวสามร้อยหกสิบ จ้าสแกนได้ครับ จ้า แบบไหนดีครับพี่เลือกดูกันเลย ครึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบโทษนะ ได้ครับครึ่งนี้แล้วได้ แยกน้ำนะครับ น้ำเยอะน้ำน้อยพี่ ได้พี่ไม่เยอะถุงเล็กนะถ้าเยอะเดี๋ยวตัดหนักถุงใหญ่ๆเลย
น้ำนี่ไม่คิดตังค์นะ
ไม่คิดตังค์ครับผม
อืม เอามากก็น้อยสั่งได้
ได้พี่ร้านนี้ตามสั่งครับพี่
ตามสั่งเลยนะ
ครับผม กินได้เลือกได้จ้าเขาเป็ดไม่เป็ดจ้า ครับผม เราคนละครึ่งเลยไหมฮะ ขอเป็ดข้างในเป็ดจ้า
เลือกได้หยิบได้เลยจ้า
ย่อนสองขีดขีดครึ่งนะ สี่สิบบาทครับ จ้าสี่สิบของกินอะไรดีครับป้าจ๋าครับเป็ดข้างในเป็ดจ้าครับผม หกสิบสี่สิบร้อยเดียว จ้า
คอสองคอลูก
ได้ครับคอมียี่ห้ากับสามสิบจ้า
เอายี่ห้าลูก
ได้จ้าน้ำใส่ไหมครับ พี่จ๋าใส่น้ำไหม ไม่ใส่นะ ได้จ้าเขาจ้าได้จ้าเดี๋ยวแยกให้ ที่หลังหนึ่งนะ สักครู่นะครับ นี่เขาเลิกเร็วครับ คิดได้เลยได้จ้าเขาเป็นไงเป็ดจ้า ครับผมยี่ห้าหรือสามสิบดีครับ
ยี่ห้าลูกสองคอ
ยี่ห้าสองอันนะ นี่เอาอันนี้ สวยหน่อย
เก่งมากไหมคะเนี่ย
อร่อยไหมป้าร้านนี้อร่อยไหม
แม่ไปกินประจำมาลูก
อืมกินประจำเลยนะนี่
จ้าขอบคุณครับ
พูดจาดี
พูดจาดีด้วยตายแล้วถุงนี้เท่าไหร่เนี่ยถุงนี้เท่าไหร่
ครับผมอันนี้ห้าสิบบาทครับ
ถุงนี้เท่าไหร่ ห้าสิบบาทโอ้แถมไม่เลยวันเนี้ย
ใช่ครับ
อร่อยเหาะเลย
จ้า
เขาต้มเปื่อยดีไม่ได้ยอตรงนั้นนี่พูดเรื่องจริงกันไปเลยดีกว่านะ
โอเค ครับครับ
จ้า
กลิ่นหอมเลยดูเปิดหม้อแต่ละครั้ง
ไปแต่ละคู่นะ จ้า
ไปแล้วอื่นกินคอเป็ดต้องรอนะเขาสับเป็ดก่อนนะแต่ร้านนี้ใครมาเขาก็สับจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
อ๋อ อืม
ความรู้สึกความ
ได้ครับพี่
อ๋อ
รู้สึกอะลูกใช่ป่ะ
อ๋อ
ได้ครับ
คนกินคอเป็ดก็ไม่ใช่คนจนนะ
ครับครับ
ครับผมอาหารเหลาเลยล่ะ
จะรู้
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
จะรู้
สิบไปไหนหมดคะ แลกสิคะ ไป ป้าจ๋าป้าอะไรจ๋าสักครู่นะครับ ป้าห้าสิบนะ จ้า ยัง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 สักครู่นะครับ แห้งๆเลยไม่ใช่น้ำเนาะ อ่าขีดหนึ่งสี่สิบขีดครึ่งหกสิบเอาห้าสิบนะ จ้าเอาออกหน่อยเดียวพอ จะให้ขีดครึ่งเลย จ้า
หลานชายเขาชอบกิน
จ้าต้องร้านนี้นะ
เปื่อยนะมันไม่เหนียวนะ
จ้า
บางร้านนะเด้งดึงเด้งดึงอยู่อย่างนั้นไม่ออก
อืม
เออ นี่ค่ะ
เป็ดนี่ถ้าถ้าไม่เปื่อยจะไม่อร่อยเนาะต้อง
จ้าลูก
ใช่ครับ
เปื่อย
น้ำใส่เลยนะครับ พี่จ่ายกินอะไรดีเลยด้วยกันจ้า
เออดูก่อนได้จ้า
ของเป็ดข้างในเป็ดจ้า
ที่ใส่ถุงนี่อะไรเนี่ย
จ๋าครึ่งของครึ่งครับผม มีครึ่งอกครึ่งน่องจ้า อ่าอันนี้ครึ่งของครึ่งเก้าสิบจ้าร้อยแปดสิบแล้วก็ตัวหนึ่งสามร้อยหกสิบ จ้าถ้าครึ่งตัวร้อยแปดสิบ
นี่นะเป็นตัวก็มีนะ ยังมีอยู่ในกระมังอีกนะ
มีครับ โอ้ยไม่ต้องกลัวเลยจ้าร้านนี้เรียกเหนียว ราคานุ่มๆจ้าห้าสิบบาทจ้า จ้าครับผมเดี๋ยวแยกน้ำให้นะครับ ว่าเหรียญสิบสองอันจ้า ไม่ได้เอาขึ้นพี่เพราะว่ากลัวโดนแดดเรือ จ้า รับประกันความนุ่ม จ้าผมมาทั้งวันส่งป้าจ๋า
นี่นะในกระมังยังมีอีกนะเขามีแบบพลาสติกปิดไว้อย่างดี
จ้าเก้าสิบบาทจ้า วันตั้งเหรียญสิบสองอัน ขอบคุณนะครับ จ้าก็แต่ขอบคุณครับ ขอไปข้างในเป็ดพี่จ๋ากินอะไรดีจ้าเลือกได้จ้าคิดได้เลย ตัวหนึ่งสามร้อยหกสิบจ้าครึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบครับคิดได้เลือกได้ครับแบ่งใหม่ๆเลยพี่ จ้าเลือกดูก่อนจ้าป้าจ๋า
ไหนปลาไปไหนอะ
จ้าเลือกดูก่อนจ้า ตลาดนัดวัดสหกรณ์นะครับขายอยู่ วันศุกร์ครับผมตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งครับถึงหนึ่งทุ่มครับผม อ่าแล้วก็มีที่วัดโคกากนะครับ อ่าทุกวันพุธ กับวันเสาร์ครับผมก็ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งครับถึงหนึ่งทุ่มเหมือนกัน
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับผม
ครับพี่สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีด้านหลังด้วยครับผม
ครับ
มาดูกันครับผม